เรื่องของครอบครัวชินวัตร นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณซึ่งก่อนหน้านี้โอ้ยอาการป่วยวิกฤตปางตายใครเยี่ยมก็ไม่ได้ขอข้อมูลก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรก็ไม่ได้พอได้รับการพักโทษกลับบ้านเท่านั้นแหละแข็งแรงเป็นอัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับวันนี้แม่ลูกสาวตัวดีก็ทำให้พ่อซวยโดนด่าทั้งแผ่นดินอีกแล้วด้วยการปล่อยภาพพ่อว่ายน้ำเล่นน้ำอยู่กับหลานๆเพราะก่อนหน้านี้มันมีการ์ตูนล้อใช่ไหมครับว่าหลานถูกหลอกอีปู่อีตาแม่งไม่เคยมาเล่นกับหลานเลยไปเล่นกับหมาอยู่ฝูงหนึ่งให้อาหารหมาลูบหัวลูบหางหมาแล้วก็ใช้งานหมาฝูงนั้น ก็เลยมีภาพมาเล่นกับหลานแล้วครับปล่อยออกมาโดยลูกสาวของเธอเองนะฮะ แข็งแรงเชียวนะว่ายน้ำเริงร่าไหนอะเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยไหนอาการปางตายไม่เห็นเลยนะครับภาพนี้มันจึงเป็นภาพที่เป็นความสุขของครอบครัวหนึ่ง แต่เป็นความอัปยศของหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะความอัปยศของความน่าเชื่อถือในกระบวนการให้คำรับรองโดยแพทย์ พยาบาลโรงพยาบาลและกระบวนการพักโทษของกรมราชทัณฑ์ครับ แข็งแรงขนาดนี้ เปลวสีเงินตั้งคำถามว่า รัฐบาลกล้าสบตาประชาชนก่อนตอบไหม ว่าการพักโทษทักษิณนั้น บริสุทธิ์ใจทำตามระเบียบราชทัณฑ์ครบถ้วนไม่มีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้แก่นักโทษทักษิณเลย เปลวสีเงินบอกลองมาดูกันว่ากฎระเบียบและหลักเกณฑ์ผู้จะได้รับการพักโทษว่าไว้อย่างไรบ้างหนึ่งป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หายขาดอาจเสียชีวิตได้ถ้าอยู่ในเรือนจำต่อเช่นไตวายระยะสุดท้ายมะเร็งระยะสุดท้ายสมองเสื่อมอัลไซเมอร์เป็นต้น อาการของไอ้หน้าเหลี่ยมนี่เป็นอย่างนี้ไหม อาการที่ว่ายน้ำเริงร่าอยู่นี่เปิดบ้านรับฮุนเซนอยู่หลายชั่วโมงเปิดบ้านรับเศรษฐาทวีสินอยู่หลายชั่วโมงไปเชียงใหม่มีภารกิจตั้งแต่เช้าจรดค่ำนั่นคือคนที่มีอาการอย่างที่ว่านี้ไหม ถ้าไม่ใช่สังคมก็เคลือบแคลงพอเคลือบแคลงและตั้งคำถามกับใครหนึ่งตั้งคำถามกับหมอแพทย์เจ้าของไข้มีจรรยาแพทย์มากน้อยเพียงใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคิดจะเข้าไปตรวจสอบบ้างหรือไม่ สอง โรงพยาบาล ปกปิดข้อมูล ซึ่งควรจะต้องเป็นที่รับรู้ของสาธารณะเพื่อยืนยันความตรงไปตรงมาของการบังคับโทษและการบริหารโทษของกรมราชทัณฑ์ก็ปกปิดอ้างสิทธิผู้ป่วยอ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล กรมราชทัณฑ์เองซึ่งให้คะแนนทักษิณผ่านเกณฑ์จนพักโทษอีเพียงข้อแรกนี่ก็น่าจะไม่ผ่านแล้วนะครับ ข้อที่สองชราภาพอายุเกินเจ็ดสิบปีอันนี้ผ่าน เกินเจ็ดสิบแล้ว สามช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตามแบบทดสอบสิบข้อดังต่อไปนี้นะครับกินอาหารด้วยตนเองไม่ได้ไปเชียงใหม่กินอาหารโชว์แล้วครับ ข้อนี้จึงไม่ผ่านครับ ใช้ห้องน้ำด้วยตนเองไม่ได้อันนี้ไม่ทราบครับไม่ได้ไปยืนประกบข้างๆนะฮะชำระร่างกายด้วยตนเองไม่ได้นี่แม่งลงว่ายน้ำแล้วชำระร่างกายด้วยตัวเองไม่ได้ว่ายน้ำกับหลานแล้วจ้ะ สวมเสื้อผ้าด้วยตนเองไม่ได้เนี่ยลงว่ายน้ำได้ก็ต้องถอดได้ต้องสวมได้นะครับเดินไปมาภายในบ้านไม่ได้นี่เดินเชียงใหม่ปลอเลยครับ ลุกจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วครับขึ้นบันไดด้วยตนเองไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วครับอาบน้ำไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วครับกลั้นอุจจาระไม่ได้ไม่ทราบครับกลั้นปัสสาวะไม่ได้ไม่ทราบครับและต้องโทษมาแล้วหนึ่งในสามหรือหกเดือน เปลวสีเงินบอกก็เห็นชัดเลยว่าทักษิณไม่เข้าเกณฑ์พักโทษตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์และกฎระเบียบที่ตราขึ้น ทักษิณป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยรุนแรงด้วยโรครักษาไม่หายขาดมีข้อเดียวที่เข้าเกณฑ์คืออายุเกินเจ็ดสิบปีนอกจากนั้นไม่มีอะไรเข้าเกณฑ์ตามระเบียบพักโทษเลยทักษิณแข็งแกร่งในปฐพียิ่งกว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยซ้ำช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างกินอาหารด้วยตนเองได้เข้าห้องน้ำห้องส้วมสวมเสื้อผ้าออกตรวจราชการไปงานเลี้ยงได้ไปประชุมพรรคได้ต่อให้มีเกณฑ์ว่าเหาะข้ามหัวสถาบันบริหารสถาบันรัฐสภาสถาบันตุลาการไม่ได้ทักษิณเทวดามันก็เหาะได้จะจะคาตาอยู่มิใช่หรือครับ และแบบนี้มันเข้าเกณฑ์พักโทษตามกฎระเบียบและบททดสอบได้อย่างไรเปลวสีเงินถามครับแล้วอย่างนี้มันเข้าเกณฑ์พักโทษตามกฎระเบียบและบททดสอบได้อย่างไรอันนี้ก็จะไปตรงกับที่หมอวายโยอัศวรุ่งเรืองสสก้าวไกลอภิปรายในสภาครับว่าคะแนนที่ได้จากบททดสอบแล้วเข้าเกณฑ์พักโทษคะแนนนั้นได้แต่ใดมา เมื่อพิจารณาแล้วมันไม่เข้าอะครับยกเว้นอายุเกินเจ็ดสิบปี เปลวสีเงินบอกต่อไปว่าแต่ผู้นำกฎหมายกฎระเบียบนั้นมาใช้ส่อไม่สุจริตก็คือรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยซึ่งในอนาคตอาจเข้าสู่บทพิสูจน์ว่าไม่สุจริตจริงหรือไม่ไล่เบี้ยกันไปถึงขั้นติดคุกตั้งแต่คนในรัฐบาลเรื่อยลงไปจนถึงข้าราชการในกรมราชทัณฑ์และแพทย์ในโรงพยาบาลตำรวจที่ลงความเห็นว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณป่วยขั้นวิกฤตอันอาจอันตรายถึงชีวิตได้นั่นน่ะ เปลวสีเงินบอกคนไทยนะใจบุญปล่อยนักโทษทักษิณสักคนจะเป็นไรไปก็ปล่อยนกปล่อยหมายังปล่อยได้เอ้ยปล่อยนกปล่อยปลายังปล่อยได้ไถ่ชีวิตวัวควายตัวละเป็นแสนเป็นล้านก็ยังไถ่ได้จริงไหม แต่ที่ยอมรับกันไม่ได้เพราะเรื่องนี้มันเท่ากับเยี่ยวรถหัวใจคนในสังคมเป็นธรรมแบบหยาบหยามคือแปรประเทศไทยกันชัดๆ ทักษิณไม่ใช่ผู้ทำผิดกฎหมายหากแต่รัฐบาลเพื่อไทยโดยนายกเศรษฐาโดยรัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องตาหากที่ใช้อำนาจละเว้นกฎหมายเอื้อให้ทักษิณเป็นเทวดาติดคุกแต่ไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วินาทีเดียวไม่ต้องปล้นกลางแดดไม่ต่างจากปล้นกลางแดดเห็นเห็นกันอย่างนี้ถ้าสังคมเป็นธรรมยอมได้ใครจะรับประกันว่าเมื่อรัฐบาลในคอกโจรปล่อยหัวหน้าโจรออกไปแล้วต่อไปมันจะไม่รวมหัวเหิมเกริมเพราะขุมกำลังเป็นเครือข่ายใยแมงมุมคลุมประเทศสู่เป้าหมายที่รู้ๆเห็นเห็นกันแล้วว่าแดงส้มวันนี้ทำเป็นแยกกันตีตามแผนเพื่อไปรวมอยู่ด้วยกันเมื่อวันที่แดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนามาถึง เปลวสีเงินบอกสัตว์มีขนคนมีเขี้ยวโบราณว่าอย่าไว้ใจถ้าสังคมประเทศไทยถือว่าเรื่องนี้ธุระไม่ใช่ผมก็จะได้ย้ายค่ายจากพรรคกระยาจกไปขอเข้าคอกกินอาหารเม็ดให้ท้องตึงกับเขาบ้าง เปลวสีเงินคนปลายซอยครับ ทิ่มกันไปตรงๆในทุกประเด็นนะแต่ถามว่าจะมีใครรู้สึกไหมโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวกตอบได้เลยว่าหนาเกินกว่าจะรู้สึก